นี่เป็นไงโอ้โหรับกดรับเพื่อกดรับไปเลยนะครับปึ๊บอ่าเรียบร้อยนี่เลยนะครับได้รับเพชรฟรีๆแล้วนะครับ ก็ ต้องกราบสวีดัสสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมช่อง
Chegou a hora, solta o som.
BreeS Channel นะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับคลิปนี้นะครับพี่เคยมาสอนนะครับผมรับเพชร Free Fire ฟรีๆเลยนะครับแล้วก็ มาอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับผมก็คือกิจกรรมนะครับลูกซองนะครับ เอ็ม หนึ่ง แปด แปด เจ็ด วันพันแมนที่เข้ามาใหม่เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะมา บอกนะครับว่า
Chegou a hora, solta o som.
สูตรนี้ออกง่ายจริงๆนะครับผมสำหรับการสุ่มนะครับใครที่ยังไม่ได้สุ่มเนี่ยมามาดูคลิปพี่นะครับผมเดี๋ยวแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอไปรับเพชรก่อนเลยแล้วกันนะครับเพื่อจะมาสุ่มนะครับมา โอเคนะครับเพชรก็เข้าไปที่เรียบร้อยนี่เลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย เพชรแล้วก็บัตรสร้างห้องอีกสี่ใบนะครับมากดรับไปเลยนะครับปึ๊บอ่าเรียบร้อยนี่เลยนะครับได้รับเพชรฟรีๆแล้วนะครับ หนึ่งพันสองร้อย เพชรฟรีๆเลยนะครับปั๊บเรียบร้อยอ่าตอนนี้เพชรพี่ก็มีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรเลยนะครับผมอ่ะก็ก่อนจะไปดูอ่ากิจกรรมลูกซองนะครับผมเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนนี้ก่อนก็จะเป็นในส่วน ตรงขวามือตรงนี้นะครับเป็นรูปปั้นมือนะครับนี่นะครับผมนี่กำปั้นตรงนี้นะครับนี่ก็มาสิบสองวันนั่นเองนะครับเป็นการเก็บนะครับผมตั๋ววันพันแมนนั่นเองนะครับก็คืออ่าล็อกอินเข้าเกมนะครับรับทันทีเลยนี่รับไปเลยนะครับปึ๊บอ่าแล้วก็ฝึกนะครับฝึกยิงนะครับสังหารศัตรูหนึ่งตัวนะครับได้รับไปอีกหนึ่งอันนะครับแล้วก็ อ่าอยู่รอดนะครับสามร้อยวินาทีนะครับผมในหนึ่งเกมนะครับเอาไปอีกหนึ่งตัวหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ อ่าติด top สามในโหมดอ่าทีม สี่ สี่ นะครับรับอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับผมก็ถ้าครบสองอันเนี่ยก็กดวันพันแมนตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าจะ มันจะสุ่มอะไรได้สักอย่างนะครับตรงนี้นะครับนี่นะอ่านะครับแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะมีภารกิจแล้วก็ลงเล่นนะครับโอ้โหได้หลายอย่างเลยนะครับในส่วนนี้นะครับก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะครับมาเรามาดูในส่วนกิจกรรมใหม่กันบ้างนะครับในส่วนกิจกรรม วันพันแมนนั่นเองนะครับนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ มาเป็นลูกซองนะครับผมอ่านี่เลยนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยก็เดี๋ยวพี่พามาดูนะรายละเอียดอยู่ตรงนี้นะครับนี่ระยะเวลาการเล่นนะคือวันที่ตั้งแต่วันที่สิบห้าวันนี้นะครับถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมนะครับเวลาอ่าห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีนะครับก็คือหมุนหาโทเค็นนะครับแบ่งออกหนึ่งครั้งแล้วก็ห้าครั้งนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่ไม่อ่านดีกว่าน้องๆคงเข้าใจแล้วแหละนะครับก็คือมีหนึ่งครั้งยี่สิบห้าเพชรห้าครั้งหนึ่งร้อยเพชรนะครับผมส่วนของรางวัลเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลยมีในส่วนโทเค็นกำปั้นตรงนี้ก็คือมาแลกตรงนี้นะเห็นไหมกำปั้นเนี่ยก็จะมาแลกในส่วน อ่าปืนนะครับ skin ปืนวันพันแมนตรงนี้นะครับถ้าครบห้าอันนะครับผมนะ อ่าแล้วก็ในส่วนก็มีท่าทาง Booyah ด้วยนะครับอ๋อที่น้องๆอยากได้นะครับแล้วก็มีกระทะมี ice wall นะครับโอ้โหเยอะจริงๆนะครับแล้วก็ในส่วนของเกลือเนี่ยก็จะมีข้างล่างนะครับเยอะแยะมาก มาเดี๋ยวพี่จะ เอาห้าครั้งก่อนเลยแล้วกันนะครับห้าครั้งสัก อืมมันเป็นสูตรเนาะสูตรพี่ต้องแบบนี้นะครับนี่ดับเบิลคลิกที่ skin ปืนมา อ่า อาจทีเดียวแบบห้าครั้งได้แบบโทเค็นห้าอันก็ได้นะเป็นไปได้นะครับมามามาดูกันนะครับอาจจะดวงดีนะเอองบงบพันห้านะครับมาจะได้หรือเปล่านะครับมาปึ๊บสุ่มเลย กดปึ๊บ มาหนึ่งอันแล้วครับผม เฮ้ยมาหนึ่งอันแล้วมาหนึ่งอันแล้วโอ้โห เป็นไงเป็นไงครั้งแรกก็มาเลยตรงนี้ก็คือ เราสามารถนะครับย่อยรางวัลนะครับมาเป็นมาเป็นอ่าสุ่มใหม่ได้นะครับอ่าเดี๋ยวพี่ยังไม่ย่อยเนาะเฮ้ยตอนนี้มาหนึ่งอันแล้วอ่ากำปั้นมาหนึ่งอันแล้วเว้ยเดี๋ยวกดรับตรงนี้ก่อนนี่กดรับตั๋วก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บโอ้ ไปห้าอันครับผมขอมาสามอันเลยนะ ปึ๊บ เฮ้ยโอ้โหรอบนี้ไม่มาว่ะเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรย่อยได้ย่อยได้ไปต่อครับผมปึ๊บ ปึ๊บอืมนี่แหละเขาเรียกว่าเกลือจัดจัด ไม่เป็นไรครับผมไปต่อ ไปต่อครับกดครับผมปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยได้ไอวอลว่ะไอวอลว่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไอวอลได้อยู่ อืมเดี๋ยวย่อยก่อนย่อยก่อนโอ้โห เกลือจัด เกลือจัดเกลือจัดเกลือจัดเดี๋ยวย่อยเอาสุ่มใหม่ดีกว่า โอ้ยครั้งแรกมาอยู่นะเฮ้ยพี่ลืมคลิกที่ skin ปืนว่ะโอ้โหทำไม ไม่ตามสูตรเดิมวะ ใหม่เอาใหม่พี่ย่อยได้ไหมเนี่ย อ่าย่อยได้เว้ยปึ๊บ เฮ้ยได้มาแล้วสองอันแล้วเว้ยสองอัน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 แล้ว สองอันแล้วครับผมสองอันแล้วเฮ้ย จะมาแล้วเว้ยจะมาแล้วเว้ยตอนนี้คือแค่สองอันรับบัตรเปลี่ยนชื่อไปเออ มาแต่มันคลิกตรงนี้สูตรที่สูตรที่นี่สูตรที่สูตรที่ปึ๊บกดปึ๊บ ไป โอ้โหเกลืออีกแล้ว อือหือดูเหลือเหลือกี่อันเหลือสามอันเนี่ย ย่อยได้ไหมเนี่ย อืมเซ็งจัด ย่อยได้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  ย่อยได้อยู่ย่อยได้อยู่ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะย่อยได้ย่อยได้ปึ๊บ โอ้โหเกลือเกลือเดี๋ยวค่อยย่อยแล้วกันมาต่อแต่มันชิกตืด ไปปึ๊บ กดปึ๊บ โอ้โหได้ตั๋วเกลือจัด เกลือจัดจัดอือหือได้ตั๋วมาไม่เป็นไรนะครับไปซูมอีกรอบปึ๊บ กดตกลงไปเฮ้ยเดี๋ยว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 กดตรงนี้ก่อนกดตรงนี้ก่อน ปั๊บ มาออกสักสามอันเลยมา ปึ๊บอือหือเกลือจัดเกลือจัด เอามาชิกใหม่เอามาชิกใหม่ปึ๊บ ไป หมุนหนึ่งร้อยอีกทีปึ๊บ เฮ้ยไม่ออกเลยว่ะ โอ้โหเกลือจัดจัดมามาคลิกรูมือด้วยปั๊บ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 สูตรนี้ปึ๊บไป ปึ๊บ โอ้ไอวอลมันซ้ำเดลูกพี่ โอ้โหออกมาอะไรเยอะแยะเนี่ย ท่าทางก็ยังไม่ได้เลยเนี่ยมา เดี๋ยวเดี๋ยวกดคลิกตรงนี้ก่อนเออตอนนี้มีอยู่สองอันนะครับผม กำปั้นหมัดนะเอ๊บ เฮ้ยออกโคตรยากว่ะโอ้โห คลิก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 มาเหลือห้าร้อยเพชรสุดท้ายไป ไอวอลโอ้โห สองรอบแล้วลูกพี่ กดยำๆกดยำปั๊บ ไป ซึบโอ้โหออกอะไรมาเนี่ย กี่ เอ็ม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  ไป พึบ อืมเกลือจาด ไปต่อครับไปต่อไปต่อไปต่อปึ๊บมา พึบ อืมจะหมดละเพชรจะหมดละ ครั้งสุดท้ายละพึบ อืมไปเกลือเกลือจะจาด แล้วก็ยี่สิบห้าครั้งครับผมไปพึบ เฮ้ยอืมยี่สิบห้าครั้งได้เฉยทีเดียว ทีเดียวได้หนึ่งโทเค็นเป็นไงโอ้โหดวงโคตรดีดูดิ โอ้โหกดยี่สิบห้าเพชรทีเดียว โอ้โหได้โทเค็น อืมกดไปเลย เหลือกี่อันวะเนี่ยโอ้โหเหลือสองอันโอ้โหเดี๋ยวค่อยมาสุ่มแล้วกันมาย่อยย่อยย่อยดีกว่า ได้เวลาย่อยละย่อยแม่งหมดเลยปึ๊บอืม ขอให้มานะดู มาพึบ เฮ้ย เรียบร้อยได้ว่ะ เฮ้ยย่อยได้สองอัน โอ้โหเรียบร้อย พี่ได้ลูกซองแล้วอันนี้ส่งเข้าห้องเลยห้องแต่งตัวเลยเพราะว่าเราได้แล้วนะครับ โอ้ โอ้โหโอ้โหถ้าทางเราไม่เอาครับตอนนี้เราเอา skin ปืนครับผมกดรับนี่กดรับให้หมด กดรับให้หมด โอ้โหกดรับให้หมด นี่เป็นไงโอ้โหรับกดรับพึบ โอ้ไปดูกันดีกว่าครับผม ได้เรียบร้อยโอ้โหโคตรดีใจเลยว่ะ ย่อยปั๊บได้เลยเป็นไงสูตรที่เป็นไงโอ้โหแม่งได้การว่ะได้การได้การเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงอาวุธอาวุธได้ท่าทางใหม่ด้วยโอ้โหสุดจัดมาลูกซองมาแล้ว โอเค นี่นะครับมาแล้วโอ้โหโคตรเท่เป็นไงดูดิโอ้แสดงหน้าล็อบบี้เลยแล้วกันโอ้โหเท่จัดดูดิ อือลูกซองควงนะครับอืมแจ่มดูใกล้ๆ เรียบร้อยพี่หมดไปเท่าไหร่วะหมดไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับโอ้โหได้เลยนะครับ สุดจัด
Chegou a hora,
เป็นไง ได้มาก็หลายอย่างแล้วก็ได้ตั๋วด้วยโอ้โหนี่ได้ตั๋วตั๋วอยู่ไหนวะเนี่ย
solta o som.
<laughs> ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะครับมานะครับแล้วก็ในส่วนกิจกรรมอื่นๆนะครับผมก็มีเยอะเลยนะครับที่ผ่านมานะครับก็อย่าลืมมาสุ่มกันแล้วก็มีกิจกรรมตัวนี้ด้วยนะครับพีระมิดพิชิตยอดนะครับผมนี่เพียงซื้อหนึ่งแล้วไปต่อนั่นเองนะครับอย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนกิจกรรมอีกอันนึงนะครับผม เป็นในส่วนกิจกรรมกล่องตัวนี้นะครับนี่เป็นกล่องไอดอลนะครับผมช็อปสนั่นรอบที่หนึ่งนะครับก็เป็นดาวเก็บดาวตัวนี้มาแลกชุดนะครับผมแล้วก็ในส่วนกล่องเงินนะครับเอ้ยดาวเงินนะครับผมนี่ไอดอลช็อปสนั่นรอบที่สองคือเป็นชุดอ่ารองเท้าหมีนั่นเองนะครับนี่นะครับผมนี่ ใครที่อยากได้นะครับมีท่าทางด้วยนะมีชุดโอ้โหเยอะแยะจริงๆนะครับก็มาสุ่มกันกล่องอยู่ในส่วนร้านค้านะครับผมอ่านะครับในส่วนร้านค้าเลยนะครับในส่วนร้านค้าเนี่ยก็จะมีในส่วนที่มาใหม่เหมือนกันนะครับผมในส่วนนี้นะครับผมอ่าเพิงโลกันนะครับอ่า ตรงนี้เลยก็เป็นอ่าลิงบาบูนะครับนี่นะครับราคานะครับเป็น skin นะครับผม เป็น skin ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับแล้วก็ท่าทางอีกนะครับผมเก้าสิบเก้าเพชรนั่นเองแล้วก็จะมีในส่วนอ่า อาวุธที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับนี่เป็น เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับนี่ที่เข้ามาใหม่เลยนะครับผมอาวุธ ไซเบอร์นะครับผมไซเบอร์ปีศาจเจนอตนั่นเองนะครับที่เข้ามาใหม่ก็อยู่ในส่วนตู้สุ่มนะครับนี่นะครับผมก็คูปองเนี่ยที่เราเก็บได้เมื่อกี้ก็เอามาสุ่มตัวนี้ได้นะเห็นไหมพี่เอามาแล้วเห็นไหมนี่นะครับผมก็โอ้พี่ไม่อยากสุ่มเลยกลัวเกลือนะครับผมนี่เห็นไหมโอ้โหโคตรเยอะนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วน skin ปืนที่เข้ามาใหม่ด้วยนี่เลยนะครับผมอ่ะอาวุธท่องโลกแห่งกาลเวลานะครับผมก็จะเป็นในส่วนปืนตัวนี้นี่นะครับผม แล้วก็มี Barrett นะครับผมกล่องสุ่มราคาหกสิบเพชรเท่านั้นเองนะครับอย่าลืมเข้ามาสุ่มกันด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครอยากเพชรใครอยากได้เพชรฟรีๆก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์ยูดีไม่ที่ฟีตัวเองลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ